สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
วาสวาย Channel
Reaction Animation เรื่อง มหาศึกล้างพิภพ EP ที่
มหาศึกล้างพิภพ 31 จ้า
31 จ้า เฮ้อพอมาเอาใจช่วยพอสอกันดีกว่า
จริงพศกับพอรินัทแคนเนสพอรินัทนั้น
จะต้องสู้กัน
ไปถึงไหน
จริง
จะแพ้ชนะอะไรยังไง จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไปดูกันใน
นะครับผม
EP นี้แหละ
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครกันพิเศษมากมายเราอยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
ไปทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ขอบคุณวีทีด้วยค่ะ
ตอนที่ 31
ตารางแข่งขันรอบสองออกแล้ว
ประกาศตารางการต่อสู้รอบสอง
พรุ่งนี้จะเป็นการประลองของ
รอบคัดออกเจ้ารั่วปะทะแคนเดส
ฉันกับแคนเดสเหรอ
ใช้มือเดียวเลยนะ
จริง
อู้
ว้าย
อ๋อ โอ้โห เท่ากับแพ้
จริง
เทคนิคดาบสูงกว่ารุ่นพี่มาก ฝีมือฉันกับเขาต่างกันแค่ไหนนะ
ตึกมหานพ เห็นไหมฉันบอกแล้วเจ้ารั่วสู้แคนเดสไม่ได้หรอกบอกแล้วไม่เชื่อ
ไม่เป็นไร
ในฐานะคนแพ้ พวกนายสองคนดูเหมาะกันดี
แน่แล้ว ไว้ตอนที่นายแข่งกับหลัวเฟิง ฉันต้องเชียร์เขาแน่
เว้นแต่เขาจะได้เข้าชิง ถึงจะมีสิทธิ์เป็นคู่ต่อสู้ของฉัน
เจเน็ตเคมเบอร์
เกมระหว่างพวกเธอฉันไม่อยากยุ่งด้วย
อุ๊ย เอ้า
รุ่นพี่เจเน็ตครับ อยากเล่นเกมนี้ด้วยสุด
ดูสิซ้อมเขาทุกวัน ไม่ เตะโด่ง
แต่ทรงนะ
เตะสูงมาก มันหลวง ตบหัวน้อง
นายต้องใจเย็นกว่านี้
คุณครู
แคนเดสยังไม่เคยริมรสความพ่ายแพ้ ส่วนผมก็จะชนะได้ก็อวบ ผมต้องฝึกเพิ่มระดับโดยเร็ว ถึงจะขยับความต่างผมกับเขาได้
หลัวเฟิง เร่งนักมักจะล่ม2 เดือนที่ผ่านมาถึงวิชาดาบสมรรถภาพของนายจะพัฒนาขึ้นก็จริง แต่พลังหมัดของแคนเดสอยู่ระดับเทพสงครามขั้นต้นเป็นอย่างต่ำเขามีพลังข่มนายได้แน่นอน
ถ้าผมใช้พลังจิตล่ะ โอ๊ะ
ส่วนใหญ่นายใช้พลังจิตล่าสัตว์ประหลาด ขาดประสบการณ์สู้กับคน หากถูกประชิดตัวจะลำบาก แต่ว่ามีวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดความต่างของพลังได้
วิธีอะไร
ฝึกดาบสายฟ้า9ขั้นให้ผ่านขั้นที่4และต้องสำเร็จภายใน1 เดือน ซึ่งยากมาก
ถ้าฝึกผ่านขั้น 4 ได้ ระดับพลังหมัดจะเพิ่มจาก 2.8 เท่าเป็น 3.5 เท่า เป็นวิธีลดความต่างที่ดีที่สุดจริงๆ ก็ เวลากระชั้นชิด ทำได้แค่ลงสนามสู้และฝึกให้ผ่าน
ยิ่งกดดันนะเนี่ย
สู้เขาสู้เขา
หลัวเฟิงอลันเวเดอร์
Yes
รัดด้าบราวน์แคนเดสพอลินัส กู้ลั่วหลัวเฟิงอลันเวเดอร์ ตารางการต่อสู้แคนเดสพอลินัสปะทะหลัวเฟิง
แน่นอน ไม่พลิกโผ เหมือนเป็นแบบศึกแดงเดือด
จริง
ว้าวเจ๋ง
ประกวดหารองอ่ะ
อืม
ตารางการต่อสู้แคนเดสพอลินัสปะทะหลัวเฟิง
ถึงในมุมมองของสำนักขีดสุด จะหวังให้หลัวเฟิงชนะ แต่ทว่าแคนเดสได้เปรียบเขาในทุกด้านอย่างเห็นได้ชัด
รอลุ้นนะคะ
ในค่ายฝึกหัวกะทิพวกเขาล้วนเป็นไพ่เด็ดทั้งนั้นสองคนนี้นับได้ว่าเป็นอัจฉริยะปะทะอัจฉริยะสำหรับอัจฉริยะแล้วผมเกรงว่าผลลัพธ์ ที่คาดการณ์โดยอิงจากสถิติคงใช้ไม่ได้แล้ว
อ้าว หลัวเฟิงเป็นไงบ้าง
ดาบสายฟ้า9ขั้นขั้นที่4ยังไม่มีวี่แววว่าจะสำเร็จ แต่ฉันแนะนำเขาให้คิดถึงจุดที่เหมือนกันตอนผ่าน3ขั้นแรก หวังว่าจะพอช่วยเขาได้
จุดที่เหมือนกัน คืออะไรกันนะ หัวใจดุจน้ำนิ่งเป็นเงื่อนไขแรกในการผ่าน แต่พอเผชิญกับความตายศักยภาพก็ถูกดึงออกมา หรือว่าการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ จะเป็นโอกาสที่ฉันจะผ่านขั้นสี่ได้
เออ
อาจจะแฮกระบบห้องประลองงั้นเหรอ
ทีมแฮกเกอร์ของเราเจาะเข้าระบบความปลอดภัยได้แป๊บหนึ่ง
อ้าว
แค่ปรับค่าความเจ็บปวดให้สูงขึ้น ระบบประสาทในโลกจริงของหลัวเฟิงก็จะรวน
อ้าว
ทำให้เขาเคลื่อนไหวได้ไม่ดี แค่นี้เธอก็จะชนะ
โกงอ่ะ
อาครับ จัดการคนอย่างหลัวเฟิงไม่จำเป็นต้องทำให้ยุ่งยากอาเราฟังข่าวดีชิวๆได้เลย
อาเชื่อในฝีมือเธอ แต่อาไม่อยากให้เธอเป็นแค่ผู้ชนะ อาอยากให้เธอใช้โอกาสนี้ล้างแค้นให้อเวยด้วย
การทดสอบชี้ชะตาจะเริ่มหลังแข่งรอบคัดเลือกจบ ถึงตอนนั้นค่อยล้างแค้นก็ยังได้ การแข่งขันครั้งนี้เป็นโอกาสที่ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ตระกูลเห็น ผมจะปล่อยให้ใครทำพังไม่ได้
เคนเดส
รองเท้าส้นสูงมาก
อาทำแบบนี้เพื่อให้มั่นใจว่าเธอจะชนะแน่นอน
อืม
และรักษาตำแหน่งทายาทของเธอให้มั่นคง
ถ้าอาสนับสนุนผมเป็นทายาทจริงแล้วก็ อาควรเชื่อว่าผมมีความสามารถพอที่จะเอาชนะได้อย่างสง่างาม
อืม
อาครับ เพราะอาเป็นห่วงผมเลยวางแผนให้ทุกอย่างราบรื่น เหมือนที่อาคอยทำให้น้องหลีเว่ย แต่อาเคยคิดบ้างไหม นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องตาย
อืม
หมายความว่ายังไง
เลี้ยงลูกผิด
เพราะว่าอาเป็นคนที่ทำให้เขาคิดว่า ฝีมือของเขาแข็งแกร่ง
อืม
สมกับตำแหน่ง
ใช่จ้าจริงๆลูกมึงอ่อนค่ะ
พ่อแม่รังแกกันสุด
จริง
หุบปาก
ไม่มีสัญญา
ผ่านเวอร์
จริง
เลิกออกไปอยู่ตระกูลอื่นเถอะ สร้างตระกูลเองไป
เรื่องใดก็ตามที่เกี่ยวกับเอาไว้ ฉันไม่ยอมให้แกขัดขวางหรอก
อืม ไม่โทษว่าเป็นความผิดของตัวเองบ้างเลยเนาะ
โอ้ยกระสับกระส่ายฟุ้งซ่านเลิก
ขนาดนั้นเชียวหลัวเฟิงยังไม่ตื่นเต้นเลย
นี่มันรอบชิงนะคะ
เออนี่ ถึงหลัวเฟิงจะทุ่มเทสุดๆแต่พวกเขาสองคนต่างกันเห็นเห็น รอบนี้แคนเดสมีสิทธิ์ชนะ
ให้7-3หลัวเฟิงให้เต็มที่เลยสาม
เฮ้ย
ใจ
ฉันไม่เห็นด้วยว่ะ
ไม่เห็นด้วยเหรอ รอบก่อนเขาสู้เจ้ารั่วยังไม่ได้ จะชนะได้ไง
วิลเลียม นายเหมือนสุนัขรับใช้เข้าไปทุกวันแล้วนะ
เธอ
การแข่งขันจะเริ่มในอีก5 นาที
หลัวเฟิงแคนเดส
ไอ้หนูแคนเดสนี่ มีโอกาสเชือดเขาบนสนามได้แท้ๆแต่ดันอยากรักษาเกียรตินักสู้บ้าบอนั่นขึ้นมาตอนนี้ซะงั้น
ไม่เป็นไร ตอนนี้ทีมแฮกเกอร์
ทำไมเขาต้องให้เล่นแบบ
กำลังอัปโหลดข้อมูลลงในอุปกรณ์ของหลัวเฟิงอยู่
รอบ
อีกเดียวก็ปิดจ็อบ
ER ก็คือไม่หยุดเลย เอ้า
เริ่มการต่อสู้
เออ มา
อือหือ
โอ้ เออ
ก่อนหน้านี้หลัวเฟิงมีสมาธิในการฝึกทำให้ก้าวหน้าไปมาก จากสภาวะของเขาตอนนี้อาจผ่านขั้นสี่
นี่มันเขาใช้พลังจิตควบคุมชุดทำให้เขาเดินบนผนังตึกแนวดิ่งได้และมองหามุมโจมตี
แคนเดสเดินบนผนังตึกในแนวดิ่งได้เหมือนกับเดินบนพื้นราบแรงโน้มถ่วงไม่มีผลกับเขาเลย
เทคนิคที่ใช้จนชำนาญทำให้เขาใช้สภาพแวดล้อมให้เกิดประโยชน์ ระหว่างที่กำลังสู้กันก็ยึดเกาะกับผนังของตึกไว้เพื่อไม่ให้หลุดออกจากผนังตึก
โอ้ย
เขาไม่ได้ใช้แค่ผนัง แต่เขายังใช้ร่างกายของหลัวเฟิงมาปรับจุดสมดุลของตัวเอง แฮกเข้าได้แล้ว
โอ้ย นี่รู้
นี่รู้เลย นี่รู้อะเนาะ
ใช่ แขนขาด
แย่แล้ว สำเร็จแล้ว
มันผิดปกติ
ก่อนหน้านี้หลัวเฟิงป้องกันแน่นหนาฉันทำอะไรไม่ได้เลย แต่จู่ๆเมื่อกี้ร่างกายของเขากระตุกไปแวบหนึ่ง ฉันถึงฟันถูกแขนซ้าย หรือว่านี่จะ
การเจาะเข้าระบบอยู่ได้แค่30 วิ ลงมือสิ
นี่ว่าไม่ทำ
เร็วสิ
บาดตัวเอง
หลัวเฟิง
ไม่ทำแน่นอน
อืม แฟร์เพย์
เฮ้ย
อยากได้นักใช่ไหมไม่ทำให้ไง
เออ
เขากำลังรอหลัวเฟิง
เยี่ยม
เขารู้แล้วว่าพวกเราเจาะระบบและกำลังรอให้หมดเวลา
เรื่องรักษาเกียรติของนักสู้เนี่ยยังดื้อดึงเหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิด
นายไม่จำเป็นต้องเจ็บแขนหรอก
อย่าเข้าใจผิดฉันก็แค่เห็นนายจับดาบมือเดียว ส่วนฉันใช้สองมือมันกวนใจว่ะ
โอเค
ห้องโถงใหญ่ในตึกมหานพของค่ายฝึกหัวกะทิห้องโถงใหญ่ตั้งอยู่บนชั้น 9 บนชั้นนี้มีสถานที่ฝึกฝนที่สำคัญเช่นห้องแรงโน้มถ่วงเป็นต้นหอเจียงหนานของค่ายฝึกหัวกะทิจะเตรียมไว้ให้นักเรียนของประเทศจีนตอนนี้นักเรียนที่อยู่หอเจียงหนานมีชื่อเจียงเจ้ารั่วและหลัวเฟิงคำถามทำไมเรามองเห็นทางช้างเผือกเป็นสีแดงและสีน้ำเงินคำตอบเป็นเพราะปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ของแสง
ก็คือเป็นความรู้สำหรับเรา แต่เราฟังไม่ทัน <laughs> พูดไวมากเลย
จบไปแล้วจ้ะ
ทางช้างเผือกเป็นสีแดง สนุก
ทำได้ดี
ใช่ นี่ก็อย่างที่เคยพูดไปอ่ะแอบนับถือความ
จริง สปิริตเนาะ
สปิริตแหละของไอ้เจ้า แฮนเนสใช่ไหมทุกคน
ใช่
คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะ
มันยังมีความดีอยู่อ่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยแอบรู้สึกว่าที่เคยพูดกับพี่เต้ยว่า ถ้าเขาแบบสุดท้ายแล้วเป็นเพื่อนกันได้หรืออะไรแบบเนี้ย
จะเลิศมาก
มันคงจะดีมากๆเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนเลวร้าย
รายๆเออ
โดยกำเนิดของตัวเขาเองอ่ะ
ใช่
คือเขามีความเก่งอยู่แล้ว แล้วพอมันเกิดมาจากโดน เขาเรียกว่าอะไรตระกูลปลุกปั่นอ่ะ
ปลุกปั่นหล่อหลอมอะไรอย่างนั้นเนาะ
เหมือนแบบอยากให้เขาเป็นแบบนี้โดยการใช้อะไรบางอย่างมากระตุ้นเขาอ่ะ
อำนาจในทางไม่ดีไม่ชอบ
ใช่อย่างเช่นแบบอยากเป็น เบอร์หนึ่งของตระกูลใช่ไหมอายสนับสนุนนะนู่นนี่นั่นคือเรารู้สึกว่าแบบ มันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เขากลายเป็นอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง แต่ด้วยเกียรติของนักสู้ที่เขามีเหมือนกันน่ะ
ใช่
มันก็ทำให้เขาแบบ ไม่ได้เชื่อฟังทุกอย่างขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสักวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีไหมอะนะว่า เขาแบบ เห็นอะไรบางอย่างในตัวหลัวเฟิงแล้วรู้สึกยอมรับมันอะ
ยอมรับแล้วกลายมาเป็นพันธมิตรกัน
ใช่
น่าจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็ไปหักหลังอีฮอลิเนส
ใช่ เออ
จริง
คือบ้านนั้นอะแบบไม่ไหว
ไม่จบไง
คืออีแม่คือแบบ
คือเอาตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วว่าเป็นเพราะว่าอีแม่
ประสาทกิน อืม
ใช่ไหม
ใช่ คือ คนอื่นอาจจะดูออกหรือเปล่าอันเนี้ยไม่ชัวร์ที่โดนตัดแขนเพราะว่าโดนกวนระบบอะไรเงี้ย แต่แบบเออเรารู้สึกว่าแฮนนี่เขารู้ไง
ใช่ ใช่
เออว่าอาทำแน่ๆเพราะ ER มันบอกอ่ะ
มันมีการแทรกแซงการแข่งขันต่างๆ
ใช่เขาก็แฟร์แฟร์จริงๆที่
เนาะนับถือ
รอให้หลัวเฟิงแบบกลับมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมารบกวนแล้วเพราะว่าแฮกได้แค่30วินี่
อืม แล้วตอนนี้ก็แบบ fair game มากตรงที่แบบว่าอ่ะเสียแขนไปก็
เก็บแขนข้างหนึ่ง
เก็บแขนข้างหนึ่งแล้วมาต่อสู้กัน เยี่ยมยอดมาก
จริง เขาเป็นคนเก่งอ่ะคือรู้สึกว่านั่นแหละถ้าสมมติว่าแบบเก่งแล้วมันได้มาเป็นเพื่อนกันเขาคงจะได้อะไร
จริง
ระหว่างกันไปเยอะมากอะไรเงี้ยก็
จริง
ต้องรอลุ้นเนาะ
รอลุ้นเลยดีมาก
ว่า ความสัมพันธ์มันจะเป็นแบบดีขึ้นบ้างไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะหักกันไปแบบนี้แหละ
เออ
คือแต่แบบอา
ยังเดาเส้นเรื่องไม่ออก
ใช่คือนี่รู้สึกว่าไฮเนเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออที่ลูกอาเป็นแบบนี้ก็เพราะอานั่นแหละ
ใช่ที่
เออ
ลิยาก็เคลี้ยงจอไปเลยไง
ใช่ก็เพราะว่าแบบมึง spoil ไง
จริงลูกมึงก็ไม่ได้เก่ง
คือเหมือนฉีดยาว่าลูกมึงเก่งลูกมึงทำได้แต่ว่าจริงๆคือมึงใช้วิธีกล่โกงหรือว่าเอาคนเก่งไปห้อมล้อมลูกมึงคือพอลูกมึงไม่มีใครปุ๊บก็เลยโดน
ใช ถูก ถูก ก็ด่อยไงโดนแดก
ปีศาจแดกค่ะ โอเคนะ
ค่ะ นะคะก็ต้องมาลุ้นกันต่อ
อืม
ใน EP หน้า
ใช่ว่าเขาจะสู้ยังไงแล้วก็หลัวเฟิงจะได้ อะไรนะระดับ4หรือเปล่าจะผ่านไหม
ใช่ นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ
ใช่ค่ะผม
วันนี้พวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย